واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน เมื่อเดือนรอมฎอนจบไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็มีความตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวเองและเริ่มต้นชีวิตใหม่ วางแผนในการที่จะแสวงหาความรู้ ปรับปรุงชีวิตตัวเองในด้านต่างๆ อยากจะเป็นคนดี อยากจะเป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนา อยากจะเริ่มต้น อยากจะสานต่อสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้เนี่ยหลังจากเดือนรอมฎอนต่อไปศึกษาหาความรู้ศาสนา แสวงหาความเข้าใจที่ถูกต้อง และเป็นมุสลิมตามที่อัลลอฮ์เนี่ยประสงค์ แต่ในการแสวงหาความรู้นั้น มีสิ่งที่เรา ละเลยไม่ได้ และอยากจะเตือนตัวผมเองและพี่น้องเนี่ยให้ตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้ คือเรื่องของการขัดเกลาจิตใจด้วย ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะลืมไม่ได้ การแสวงหาความรู้ทางวิชาการอย่างเดียว โดยละเลยการขัดเกลาจิตใจนั้น ก็จะทำให้เรานั้นมีหัวใจที่แข็งกระด้าง แล้วเมื่อเรามีหัวใจที่แข็งกระด้าง เราก็จะไม่สามารถที่จะ รับความรู้และเข้าใจมันได้อย่างถูกต้อง และเอาไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องได้ เพราะหัวใจเป็นสถานที่รับความรู้ศาสนา หัวใจของเราเป็นเครื่องมือในการรับความรู้ในการเข้าใจสิ่งที่อัลลอฮ์และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอน กุรอานนั้นถูกประทานลงมายังหัวใจ รัศมีของเราก็จะอยู่ในหัวใจ หลักฐานอันชัดแจ้ง ความประจักษ์แจ้งในศาสนาก็จะอยู่ในหัวใจ กุลมันกานะอาดูวัลลิลลาฮิวะญิบรีลวะอิสราฟีลวะมีกา กุลมันกานะอาดูวัลลิญิบรีลฟะอินนะฮูนัซซะลุฮุอะลากัลบิกะบิอิซนิลลาห์ จงกล่าวเถิดว่าใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับญิบรีลจงรู้ว่าเขานั้นญิบรีลนั้นนำอัลกุรอานลงมายังหัวใจของพวกเจ้า วะอินนะฮูละตันซีลุร็อบบิลอาลามีนนะซะลบิฮิรรูฮุลอามีนอะลากัลบิกะลิตะกูนะมินัลมุนซิรีนบิลิซานินอารบียิมมุบีน แท้จริงกุรอานนั้นเป็นการประทานจากพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก อัรรูฮ์ ผู้ซื่อสัตย์ผู้ได้รับความไว้วางใจก็คือญิบรีล เป็นผู้นำมันลงมา อะลากัลบิกยังหัวใจของเจ้า ลิตะกูนะมินัลมุนซิรีนเพื่อให้เจ้านั้นเป็นหนึ่งในหมู่ผู้ที่ตักเตือนทำหน้าที่ตักเตือนบิลิซานินอาระบียิมมุบีนกุรอานนั้นเป็นภาษาอาหรับที่ชัดแจ้งประเด็นตรงนี้คือกุรอานถูกประทานลงมายังหัวใจ อีกอายะห์หนึ่งอัลลอฮ์บอกว่าบัลฮุวะอายาตุมบัยยินาตฟีซุดูริลลซีนอูตุลอิลมิ แต่กุรอานนั้นคืออายะห์ คือหลักฐานอันประจักษ์ชัดแจ้งซึ่งอยู่ในหัวอกของบรรดาผู้ที่ได้รับความรู้ ดังนั้นความรู้ศาสนานั้นจะเข้ามาในหัวใจถ้าหัวใจของเรานั้น พิการหรือว่าเป็นโรคหรือมีข้อบกพร่องหรือสกปรกเราก็จะอาจจะเข้าใจศาสนาแบบผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนหรืออาจจะไม่เข้าใจในศาสนา อัลลอฮ์ ประนามลักษณะของมุนาฟิกีนว่า ฟีกุลูบีฮิมมะรดุนฟะซาดะฮุมุลลอฮุมะรฎอ ในหัวใจของเขานั้นมีโรค คือโรคสงสัย โรคไม่แน่ใจขาดความรู้แล้วอัลลอฮ์ก็เพิ่มโรคอีกโรคหนึ่งให้แก่หัวใจของเขาคือโรคของการดื้อดึงดื้อรั้นฝ่าฝืน หัวใจความ ปลอดภัยความสมบูรณ์ของหัวใจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจศาสนาได้อย่างถูกต้องและไม่คลาดเคลื่อน แล้ว หัวใจนี่แหละที่มันจะส่งผลต่อพฤติกรรมของเรา มารยาทของเราการทำอามัลต่างๆที่มันออกมาทางร่างกายการปฏิสัมพันธ์กับ เพื่อนมนุษย์ทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมหรือแม้กระทั่ง สัตว์ หรือแม้กระทั่ง มัคลุกอื่นๆมันเป็นผลมาจากสิ่งที่อยู่ในหัวใจหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีรายงานโดยอันนุอ์มานอิบนุบะชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอะลาวะอินนะฟิลญะซะดิมุดฆะอิซาซอละฮัตซอละฮัลญะซะดุกุลลุวะอิซาฟะซะดัตฟะซะดัลญะซะดุกุลลุฮุอะลาวะฮิยัลกัลบ พึงทราบเถิดว่าในร่างกายมีเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งถ้ามันดีร่างกายทั้งหมดจะดีถ้ามันเสียร่างกายทั้งหมดก็จะเสียเนื้อก้อนนั้นคือหัวใจ ถ้าหัวใจสกปรกหัวใจ ไม่สามารถที่จะรับตรงนี้ได้แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะรับความรู้ศาสนาที่อย่างถูกต้องได้แล้วเนี่ย การปฏิบัติก็จะไม่ถูกต้อง การกำหนดท่าทีต่อประเด็นต่างๆก็จะไม่ถูกต้องความเข้าใจต่อสถานการณ์ต่างๆก็จะไม่ถูกต้อง ดังนั้นเรื่องการขัดเกลาจิตใจเนี่ยจึงเป็นมิติที่สำคัญ แล้ว เราจะทิ้งมันไม่ได้ อัลลอฮ์ได้บอกว่าการขัดเกลาเนี่ยเป็นบุญคุณที่อัลลอฮ์ได้มีต่อมุสลิม อัลลอฮ์ตรัสไว้ในสุเราะห์อาลีอิมรอนว่าละกัดมันนัลลอฮุอะลัลมุอ์มินีนอิซบะอะซฟีฮิมรอซูลัมมินอันฟุซิฮิมยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮิวะยุซักกีฮิมวะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะวะอินกานูมินกับลุลฟีฎอลาลิมมุบีน แท้แท้อัลลอฮ์ทรงมีบุญคุณต่อบรรดาผู้ศรัทธาที่พระองค์ได้ส่งรอซูลคนหนึ่งมายังพวกเขาซึ่งเป็นคนที่มาจากหมู่พวกเขาเองรอซูลคนนี้มาทำหน้าที่หนึ่งยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮิ มาอ่านโองการพระดำรัสของอัลลอฮ์ให้พวกเขาฟังสองวะยุซักกีฮิมมาขัดเกลาพวกเขาให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง วะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะและสอนอัลกิตาบและฮิกมะคือกิตาบและสุนนะห์กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์คำว่าฮิกมะในที่นี้เนี่ย นักตัฟซีรยังอธิบายความหมายเอาไว้หลากหลายหนึ่งนั้นก็คือสุนนะห์สอนกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ ทำไม อัลลอฮ์จึงพูดถึงการขัดเกลาก่อนการสอนเชิงวิชาการวะยุซักกีฮิมวะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะขัดเกลาพวกเขาให้สะอาดให้ผุดผ่อง จากนิสัยหรือความเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่หรือพฤติกรรม หรืออะไรที่อยู่ในใจหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เป็นปฏิบัติที่เป็นญาฮิลียะห์เนี่ยขัดเกลาให้สะอาดแล้วก็สอนกิตาบและฮิกมะห์ วะอินกานูมินกับลุลฟีฎอลาลิมมุบีนซึ่งผู้ศรัทธานั้นก่อนหน้านี้นั้นอยู่ในการหลงผิดอันชัดแจ้ง แต่เพราะว่ารอซูลเนี่ยมาอ่านเรื่องรัสของอัลเลาะห์ให้ฟังและมาขัดเกลาเขาด้วยและมาสอน ดังนั้นการขัดเกลาจึงเป็นสิ่งที่เราทิ้งไม่ได้ อีกประการหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักว่าเราอยู่ในชีวิตในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นสมัยแห่งวัตถุนิยมเป็นสมัยที่เป็นยุคสุดท้ายแล้วมีฟิตนะห์เกิดขึ้นมากมายนับไม่ถ้วนแต่ฟิตนะห์เหล่านี้เนี่ยอุลามะเขาสรุปออกมาว่ามันมีสองประเภทใหญ่ๆไม่มีประเภทที่สาม หนึ่ง ฟิตนะห์ชูบูฮัต สองฟิตนะห์ชะฮาวาต ชูบูฮัตคือความคลุมเครือความไม่รู้แจ้งว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรจริงอะไรเท็จอะไรควรอะไรไม่ควร ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ต่างๆเหล่านี้เนี่ยอันนี้คือชูบูฮัต คือเราไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรจริงอะไรเท็จอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรมีประโยชน์อะไรมีโทษสองฟิตนะห์ชะฮาวาตคืออารมณ์ใฝ่ต่ำอารมณ์ความใคร่ ความต้องการที่ไม่ดีต่างๆอันนี้เป็นฟิตนะห์ที่เกิดจากการควบคุมตัวเองไม่ได้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ฝืนนัฟซูไม่ได้บางทีมีความรู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามอัลลอฮ์ห้ามนบีห้ามหลักฐานชัดเจนแต่ก็ยังดื้อ บุหรี่เนี่ยฮารามชัดเจนปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะไม่มีใครอีกแล้วนะที่บอกว่าบุหรี่เนี่ย มักกะโรห์ เว้นแต่คนที่สูบบุหรี่ นะครับอุลามะทั้งหมดเนี่ยบอกแล้วว่ามันตีความว่ามักรุฮ์ไม่ได้แล้วแล้วหลายคนที่สูบบุหรี่ก็รู้แต่ทำไมถึงเลิกไม่ได้อันนี้เนี่ยชาฮาวาต คือรู้ชัดเจนแล้วบางคนก็รู้หลักฐานชัดเจนแต่ยังเลิกไม่ได้อันนี้เนี่ยชาฮาวาตไม่สามารถจะระงับตัวเองได้ ชุบูฮัตเนี่ยแก้ไขด้วยความรู้ ความไม่รู้แจ้งความโง่เขลาการไม่ได้รับข้อมูลเข้าไม่ถึงข้อมูลเนี่ยแก้ไขได้ด้วยการแสวงหาความรู้เชิงวิชาการ แต่ชุบูฮัตเนี่ยต้องใช้ความตักวาต้องขัดเกลาสองอย่างนี้เนี่ยมันมาคู่กันดังนั้นเราก็ต้องมีทั้งอีหม่านและตักวามีอิลมูและตักวามีความรู้และความยำเกรงมีการแสวงหาความรู้เชิงวิชาการแล้วก็ต้องมีการขัดเกลาจิตใจและไม่ควรแยกทั้งสองอย่างนี้ออกจากกัน ถ้าเรามีแต่ความรู้แต่ไม่มีการขัดเกลาจิตใจสุดท้ายเนี่ย ความรู้ที่เรามีจะไม่มีประโยชน์เพราะเมื่ออารมณ์มันครอบงำเหตุผลก็ไม่เหลือ